วันนี้น้องฝนพามาชมรถเสรีไทยค่ะ ว่ามีรถอะไรกันบ้าง ตามน้องฝนมาชมรถกันเลย มาเลยค่ะ มาที่ฝั่งนี้กันก่อนเลยนะคะนี่ ตรงนี้เลยนะคะก็จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ใครที่อยากได้กระบะแคบคันนี้เลยค่ะ มา พามาชมรถกันแบบยาวๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถนะคะ ไปใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ ตอนนี้รถก็เข้าใหม่มาเยอะมากเลย หรือว่าเป็นเอ่อ Isuzu D-Max Cab โฟร์นะคะ เป็น สี่ ประตูคันนี้น้องก็ยังว่างอยู่นะคะ มาหรือว่าใครที่อยากได้รถเอ่อสี่คูณสี่นะคะ ขับ สี่ เลยนะคะ คันนี้เลยค่ะ ตอนเดียโฟวิน หรือว่าเป็นแคปโฟวินนะคะ Toyota Revo นะคะ คันนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบหก หันราคารถล้างสต็อกคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าใครที่อยากได้ สี่ ประตูนะคะ Isuzu นะคะ คันนี้เลยค่ะลูกค้าตอบโจทย์ เอ่อคนที่อยากได้ สี่ สี่ ประตูนะคะ น้องยังว่างอยู่นะคะ คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ พากันไปแบบยาวๆเลย <laughs> พากันไปแบบยาวๆมาตากล้องเดินไม่ทันแล้ว หรือว่าใครที่อยากได้เป็น Toyota Revo นะคะ แคปนะคะ นี่ เยอะมากเลยนะคะ ไป ไปกันต่อ วีโก้แชมป์ก็ยังมีนะคะวีโก้แชมป์ก็ยังมี ใครที่อยากได้รถเอ่อแคปแต่งซิ่งคันนี้เลย คันนี้เลยนะคะ หรือว่าเป็นเอ่อเวนจอรี่ก็มีนะคะเวนจอรี่นะคะ มา พาไปต่อรถตู้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ มาที่ข้างหน้ากันก่อนดีกว่า ตอนนี้รถเข้ามาเยอะมากเป็นร้อยกว่าคันเลยนะคะ รถตู้ก็มีนะคะ เป็น Toyota Commuter มีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคนไหนที่อยากได้เกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้นะคะ เบาะผ้าเบาะหนัง ก็สามารถสอบถามน้องฝนได้นะคะ มีทั้งสีบรอนซ์แล้วก็สีขาวเลยนะคะ อยากได้แบบไหนสอบถามกันได้นะคะ นี่เลยเยอะมากตอนนี้นะคะ พาชมบรรยากาศร้านนะคะ ว่าร้านของเรามีรถอะไรกันบ้าง รถครอบครัวก็มีค่ะ นี่เป็น Toyota Fortuner นะคะ มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาว มีตั้งแต่ปี สิบเจ็ด แล้วก็ปี สิบเก้า มีทั้งขับสองแล้วก็ขับสี่เลยนะคะ เอ่อราคาก็อยู่ที่ แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า มาพามาชมต่อ โอ้ย Toyota Vios หนึ่งจุดห้า V หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ ขออภัยด้วยค่ะ มีทั้งสีบรอนซ์แล้วก็สีดำ นี่ มีด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนแค่ ห้าพัน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า นี่ใครที่อยากได้ Vios สีเทาดำนี่สีสวยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามา สดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เลยนะคะ ใครที่อยากได้ Vios คันนี้สวยด้วยนะคะ น้องฝนยังชอบเลย หรือว่าใครที่อยากได้ Toyota Altis นะคะ นี่เลย ตอนนี้อันติดลดล้างสต็อกหั่นราคาต้อนรับปีใหม่ปีมังกรทองนะคะ เข้ามาเยอะมากมีทั้งสีบรอนซ์สีดำแล้วก็สีขาวอีกอย่างหนึ่งสีที่ขาดไม่ได้ก็คือสี grey metallic นะคะ มีตั้งแต่ปี สิบแปด นะคะ ราคาก็อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อ ยังไม่หมดตอนนี้คือรถเยอะมากเลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ หรือว่าใครที่อยากได้ Honda นะคะ ตอนนี้ก็มี Honda City นะคะ มีทั้งสีบรอนซ์สีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ก็มีตั้งแต่ปี สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มา ต่อต่อ ต่อกันแบบยาวๆ Suzuki Ciaz นะคะ คันนี้เลยนะคะ ใครที่อยากได้ Suzuki นะคะ น้องก็ยังมีเลย เออ รถ Eco Car ขนาดเล็กนะคะ หรือว่าใครที่อยากได้ Mitsubishi นะคะนี่ มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ Mitsubishi Triton คันนี้เลย ใครที่มองหารถครอบครัวราคาถูกนะคะ น้องฝนแนะนำคันนี้น้องก็ยังว่างอยู่นะ ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หรือว่า Toyota ยาริส เอทีฟนะคะ ตอนนี้ก็สีเทาดำเข้ามาเยอะมากหลายคันด้วยนะคะ ลูกค้าที่อยากได้ยาริส เอทีฟนะคะ คันนี้เลยนะคะ มีหลายคันนะคะที่เข้ามาทั้ง สี่ ประตูแล้วก็ ห้า ประตูนะคะ ยาริส เอทีฟสีแดงก็ยังมีนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ นี่ อันนี้ก็จะพามาในส่วนของรถ Eco Car เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ รถประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้า หนึ่งจุดสอง นี่คือประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้าที่อยากได้นะคะเดือนนิสสันมาร์ชนะคะ นี่ มีให้เลือกหลายคันเลยค่ะ ลูกค้า คันนี้น้องก็ยังว่างอยู่นะคะ มาน้องฝนมาบอกโปรโมชั่นเด็ดกันดีกว่า ใครที่อยากได้รถนะคะ มาข้างหน้ากันดีกว่านะ เออ มา <laughs> ตรงนี้เลยนะคะ ให้ชมบรรยากาศว่าร้านของเรามีรถอะไรกันบ้างนะคะ มาบอกโปรโมชั่นเดือนนี้กันดีกว่า จองเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สาม ครั้ง สามหมื่น กิโลค่ะ แล้วก็มีช่วยผ่อนให้ถึง ห้า เดือนเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้ก็มีแค่เดือนมกราเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ โทรหาน้องฝนเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึงค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ